สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับกับแฟลชประกายแสง NuTTy นะครับ เราอยู่ในดีพีบัต nobody กับเกม One Punch Man The Strongest นะครับผม เจอเรียลไทม์มาน่าสนใจมากๆนะครับ เพราะว่าอยู่ฝั่งสีฟ้าแล้วแพ้ อยู่ฝั่งสีแดงชนะ แต่เจอ G J G J G Z Z สองตาติดนะครับเขาแต้ม1,600ของเราแต้ม1,100นะ อู้น่าสนใจว่าเรามีกระบองเหล็กที่อู้เขาใช้เกียร์โรด้วยนะ อุ้ยแต่อยู่ฝั่งสีแดงชนะว่ะ เฮ้ย อันนี้น่าสนใจ เดี๋ยวไปดูกันทั้งสองตาจะเป็นยังไงเชิญรับชมครับ
Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม เติมเกม One Punch Man The Strongest ในราคาถูกที่สุด คุ้มที่สุด ยิ่งเติม ยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด 10 เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์เติมถูก เติมง่าย เติมไว ตลอด 24 ชั่วโมง ต้อง Richman Shop เท่านั้น
มาครับมาดูกัน ดูตาแรกก่อนแล้วกันนะครับผมตาที่เราเป็นอยู่ฝั่งสีฟ้าแล้วเราแพ้เนาะมาดูกันว่าโอ้โหเขาใช้เกียร์โลด้วยว่ะ ไหนดูซิเริ่มจากอะไร เราเลือก Goketsu โซนิกแล้วก็จักรพรรดิเด็กนะครับมาดูแล้วกันก่อน โอเค line up เหมือนกันแค่เปลี่ยนจาก พิกอตเป็นฟุบุกิ นะครับแล้วก็ Goketsu เปลี่ยนเป็นเกียโรนะนอกนั้นเหมือนกันหมดนะครับ มาดูแน่นอนว่าโซนิกฝั่งสีฟ้าจะเปิดก่อนนะครับสำหรับ top serve นะครับ อันนี้เราเปิดก่อนด้วยนะเพราะเราเป็นฝั่งสีฟ้านะ ไปครับ แล้วยังไงต่อจิ้มมาโอ้ยเอ้ยเอาว่ะแทงเทียนเชิงเทียนเกโรอ่ะ เอาว่ะแล้วเขาเปิดคืนกลับมาครับอันนี้กาโร่ของเราได้เปิดก่อนนะ กาโร่ยัดไปทีนี้หายหมดหรือเปล่าครับ ไม่หายด้วยเหรอ ทำไมถึกจังอ่ะอ๋อเทียนเกียโรรับแรงกระแทกแทนเหรอ เฮ้ยน่าสนใจน่าสนใจไหนลองดูต่อสิดูต่อไปครับ กาโร่ยัดมาครับ แต่หายไหม ไม่หายเหมือนกันว่ะ Goketsu รับแรงกระแทกเหรอหรือโล่มันหนาเกินวะ โคตรเอาอ่ะต่อไปครับยังไม่มีใครติดโล่นะ แล้วโอเกียโรใบมาก่อนครับ มีใบครับมีใบ เอาเรื่องจัดฮะตรงนี้พิกก๊อตไม่มี <laughs> โดนใบครับ เรียกว่าใช้ skill ไม่ได้ครับเลยต้องตีธรรมดา โอ้ยจักรพรรดิเด็กก็โดนใบเหมือนกันเฮ้ยคอปนี้ใช้ได้อยู่นะฮะ คอปนี้ใช้ได้นะครับ ไปครับจักรพรรดิเด็กบึ้มมาตีธรรมดาตีธรรมดาเชิงเทียนไล่ตีเชิงเทียนไล่ตีแล้วกระบองเหล็กฟาดเปี้ยงกระบองเหล็กฝั่งเราติดใบนะเขามันนึกเป็นมันนี่กันใบนะครับมันไม่มีตัวกันใบไงจิโกโยจิยัดมาครับ โอ้ยแต่ว่าฝั่งตรงข้าม JGZ ไปหวานละ1ตัวนะครับ เอาละ Goketsu กระทืบลงแล้วก็ยกกำแพงคุยยังคืนกลับมาระเบิดเพี้ย แล้วไงกันต่อครับซาเตอร์จีหาฝนสังหารปามาแล้วจุดนี้ โอ้โหเอาเรื่อง อันนี้บอกไว้ก่อนอันนี้ยังไม่มีอาวุธเฉพาะกระบองนะ อันนี้ยังไม่มีกระชุอาวุธเฉพาะกระบองนะครับให้ดูไฮไลท์ก่อนเฉยๆ ปึ๊บมาอ่ะฟูบุกิไปหวานละกระบองโดนใบครับโอ้โหถ้าเกิดกระบองได้ฟาดนี่น่าจะหายอยู่เอาไปครับกาโลยัดไป อ่ะยังยืนได้อยู่ด้วยนะ อ่ะใบต่อครับใบใครครับจังหวะนี้ เป็นกระบองเหล็กติดใบครับ พี่ก๊อตก็ติดใบครับพี่ก๊อตตีธรรมดาไปแล้ว จักรพรรดิเด็กบึ้มไปครับ ยังไงเนี่ยกระบองฟาด กระบองฟาดแล้วก็ Goketsu เคว้งหินถามทางกันไป โอ้ระเบิดอ้าวเกียโรไปหวานแล้วอย่างนี้มันมีผลอะไรวะเนี่ย อ่ะโซนิกก็ยังคงเปิดก่อนอยู่นะใน turn ที่3นี้นะครับ มาดูกันว่าใครจะอยู่ใครจะไปหรือว่าโซนิกเราตายก่อนไปครับกาโลเราเปิดครับจังหวะนี้โซนิกเขาน่าจะไปหวานหรือเปล่าโอ้โหยังยืนได้อยู่ฮะ โอ้โซนิกบิวยังไงวะเนี่ย โซนิกยืนได้อยู่นะมากาโลเขายัดมาครับ โซนิกเราก็ยังยืนได้แต่ Goketsu ติดโล่ไปแล้วครับจังหวะนี้งามและย่ำกระหม่อมด้วยอ่ะเพิ่ม damage เข้าไปอีกครับโอ้ดูฝั่งเราน่าจะไม่แพ้นะ ดูฝั่งเราน่าจะไม่แพ้นะหรือตีกันไม่ลงเนี่ยโล่จักรพรรดิเด็กอยู่นะครับแล้วก็บองฟาดมาครับ ระเบิดกันมา แล้วก็ Goketsu เคว้งหินถามทางกันมาครับ ปึ๊บไป โอ้น่าสนใจครับแล้วก็เลยก็เปิดก่อนนะครับใน turn ที่4ฮะ turn ที่4นี้ยังเปิดก่อนนะ เอ้ยเอาเรื่องว่ะ ซัสซิดาจีไป เอาละครับจังหวะนี้ระเบิดเพี้ยแล้วกาโลยัดไปครับโอ้โหเข้าเนื้อแล้วได้ยินเสียงเข้าเนื้อแล้ว ปึ๊บไป เอ้ย เข้าเนื้อแค่กระบองครับแต่ว่าโซนิกยืนได้อยู่นะโอ้โซนิกยืนยงคงกระพันของแท้ครับ มาครับกาโลยัดมาใน turn ที่4นี้โอ้โห Goketsu ไปหวานจักรพรรดิเด็กติดโล่ครับ แล้วจักรพรรดิเด็กยัดคืนกลับไปครับไม่น่ามีอะไรครับ เป็นไงครับแล้วมากระบองเหล็กฟาดปึ๊บ กระบองเหล็กไปหวานในคอสะท้อนกาโร่นะแล้วมาจังหวะนี้ไปครับโซนิกเปียงไปโซนิกใส่โซนิกเล่นๆแล้วฮะโซนิกก็ยัดใส่โซนิกครับ โอ้โล่โซนิกหนาจัดฮะ โอ้โหมาครับกาโร่ครับฝั่งเราครับไปครับเข้าหรือยังครับเข้าโซนิกไหมครับ เข้าโซนิกไหมครับไม่เข้าโซนิกแล้วโซนิกโล่บางแล้วโซนิกโล่บางโลกระบองฟาดไปทีนึงโซนิกไปหวานแล้วเหลือแค่กาโร่ตัวเดียวแพ้ได้ไงวะเนี่ย อ่ะมาดูกันครับเปิดก่อนด้วยนะเราอ่ะเราเปิดก่อนนะ เราเปิดก่อนด้วยนะไอ้เหี้ย อ๋อแต่ยังมีกระบองเหล็กอยู่ยังมีกระบองเหล็กอยู่อย่าดูเราเปิดก่อนอ่ะ ยัดไป นี่ turn ที่6นะครับ turn ที่6ไหนดูซิกระบองเหล็ก จะแบกขนาดไหนอยากขึ้นกลับมาโซนิกก็ยังยืนได้อยู่นะ turn ที่7แล้วครับอันนี้ turn ตัดสินหรือเปล่า turn ตัดสินหรือเปล่าเพราะว่ากาโร่เราจะได้เปิดก่อนแบบนี้ครับ กาโร่เรายัดไปครับกาโร่ไปหวันกระบองเหล็กเกิดขึ้นมาใหม่กระบองเหล็กฟาดกระบองเหล็กฟาดอ๋อกระบองเหล็กมันฟาดจนกว่าจะมีคนตายหรือเปล่า โอ้แต่สะท้อนคืนกลับไปเองแพ้ได้ไงวะ อ่ะ การลูกไปหวานกระบองฟาดอ่ะเสียชีวิตเยอะกว่าแล้วกระบองฟาดปุ๊บ กระบองเลยยืนได้กระบองฟาดปุ๊บกระบองฟาดอีก อ่ะ อ๋อกระบองเขาเปิดก่อน อ่ะก็ยังยืนได้นี่เอาเรามีโล่ด้วยอ่ะ อ่ะยังไงอ่ะกระบองต้องเน้นความเร็วด้วยอ๋อกระบองเขาก็ยืนโอ้โหนี่ไง มาแล้วมาแล้วเขายืนไหวครับ เฮ้ย เฮ้ยเราเปิดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโล่หนาเฉยเอาเฮ้ย เอา ยื้อ10 turn หรือเปล่าเอายื้อ10 turn 20 turn แล้วไง ถ้าเสมอกันคือสีแดงชนะอ๋อ เข้าใจแล้วคือถ้ายื้อ10 turn ได้สีแดงก็จะชนะครับ อ่ะเพราะฉะนั้นไอตานี้ก็คงไม่ต่างกันตาที่เราชนะเนี่ย ชัวร์ ชัวร์เพราะว่ากระบองมันยื้ออ่ะจัดทีมเหมือนเดิมเลย เหมือนเดิมชัวร์ อันนี้ดูแบบคูณ2ไปได้เลย ดูแบบคูณ2ไปได้เลยเพราะว่าจะจบที่10 turn เลย แล้วฝั่งสีแดงมันชนะถ้าเกิดตัวมันอยู่เท่ากันเลือดมันเท่ากัน ถ้ามันจบไม่ได้อ่ะสีฟ้าบุกแล้วไม่ชนะสีแดงจะเป็นฝ่ายชนะ ไอ้เหี้ยอย่างนี้ก็ได้เหรอวะ เฮ้ยกระบองโคตรหนาเลยว่ะ กระบองหนาจัดนะครับทุกคน นี่ฮะกาโร่เขาเปิดก่อนนะครับจังหวะนี้แต่ว่าเราอยู่ฝั่งสีแดงไง อ่ะดูต่อไปครับเอาเรื่องอยู่นะอ่ะนี่แบบก่อความเร็วแบบขั้นสูงสุดครับ ขั้นสูงสุดระเบิดไปกระบองฟาดมา ชิปมาจังหวะนี้พุ่งชนตีธรรมดาตีธรรมดาระเบิดตีเชิงเทียนไล่ตีสุดยอดจัด เชิงเทียนไล่ตีสุดยอดจัดเชิงเทียนไล่ตีสุดยอดจัดแล้วมาครับโฮโลแกรมสไตล์บึ้มไป เฮ้ยเอาเรื่องกระบองเหล็กฟาดมาครับ เชิงเทียนไล่ตีเชิงเทียนไล่ตีแล้วพายุทอร์นาโดโอ้โหใหญ่จริงมา ระเบิดพียโกคิสึต่อยธรรมดาเพราะใบครับติดใบครับ ไปอยู่ถึง turn 10เลยจริงๆเนี่ยกอคูณ2แล้วมันยังช้าอยู่เลยนะ ระบบเรียลไทม์ไม่เหมือนกับข้ามเซิร์ฟเวอร์ครับผม ใช่แล้ว เอาเรื่องจัด ไปครับ แน่นอนว่าเรียลไทม์อ่ะมันไม่มีแบบโล่ติดตัวเนาะมันไม่มีโล่ติดตัวยกเว้นเอา Goketsu มาหรือเกริวมานะ จังหวะนี้ฮะ รู้แต่โล่จักรพรรดิเด็กหนาจริงนะ ถึง turn สุดท้ายอ่ะเนี่ยติดใบด้วยซ้ำครับ ไม่มีผลอะไรหรอกว่าอยู่ที่กระบองความสุดของกระบองทั้งคู่อ่ะ อยู่ฝั่งสีแดงก็แพ้เสียเวลาด้วยนะครับโอ้โหใครจะไปเล่นมันเนี่ยเรียลไทม์ปัจจุบันเนี่ย เจอตัว bug นี่ยอมแพ้ เจอตัว bug ด้วยกันนี่คือ ก็ต้องไปวัดกัน turn ที่10เลยเหรอวะ โคตรเกินไปอันนี้คือทีมงานเขาพยายามเปลี่ยนเอาไปเล่นแนวหลังแล้วนะคือให้ตัวหน้าเป็นตัวแทงไปแต่ว่าก็ไม่ไหวอยู่ดีป่ะ ไม่ไหวอยู่ดี ยื้อไปก็เท่านั้นเพราะว่ามันไม่ตายอยู่ดีนะครับ เนี่ยฮะยืนเป็นแถวหลังหมดเลยเนี่ยฝั่ง JGZ ไม่เอากระบองบัฟความเร็วด้วยซ้ำเอากระบองไปยืนข้างหลังเลย แต่สุดท้ายก็เหมือนกันอยู่ดีครับ สุดท้ายแล้วอ่ะท้ายสุดอ่ะ เหมือนกันอยู่ดีครับนี่ฮะ turn ที่7ครับเดี๋ยวกาโร่ก็จะไปหวัน turn นี้ครับ กาโร่ไปหวันครับเรียบร้อยครับกระบองติดโล่เนี่ยกาโร่ไปหวันแล้วเหลือแค่กระบองซัดกับกระบองครับ โซนิกปาดโซนิกโซนิกปาดโซนิก จบไม่ได้แน่ๆโอ้โหโซนิกแม่งโล่หนาจัดโซนิกแม่งโล่หนาจัดเอาดิ โอ้โหโซนิกไม่กลับมาครับ เนี่ย turn ที่10แล้วโอ้โซนิกยืนได้ครับ จบเลยครับเอาโซนิกไม่ลงครับ โอ้โหโซนิกยืนตัวเดียวโคตรเท่ โอ้โหไม่ต้องรอโซนิกตายก่อนนะถึงกระบองจะกลับมานะครับแต่นี่คือยื้อได้จนถึง turn ที่10ก็เลยชนะไป นะครับโอ้โหไหนดูของโซนิกเดี๋ยวได้ใส่อะไรวะ เอาเรื่องจัดเลยนะ โซนิกนี่อ่ะ ก็ใส่เป็นโจมตีนะโคตรเอานะครับผมกระบองนี้ใส่เป็น HP นะครับ เฮ้ยแปลกดีว่ะประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ท่านที่ชอบยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่กำลังรับชมจริงๆแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ